ขั้นตอนการเทตอไม้เก่าแหว่งนะครับ มีรูตรงกลางนะครับ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันเครื่องเก่านะครับ หรือว่าน้ำมันเครื่องใหม่ได้ครับ น้ำมันควรเป็นน้ำมันเครื่องของมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องรถยนต์แล้วมันจะดำนะครับ มีเกาะพิมพ์ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์มันจะใสกว่าลื่นกว่านะครับ แล้วก็จิ้มเป็นน้ำทาบางๆนะครับ ควรวางกับพื้นที่เป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ เป็นพื้นพื้นปูนหรือว่าพื้นกระเบื้องก็ได้นะครับ ครับประมาณนี้ครับ อัตราส่วนผสมของปูนทรายครับ ไม่ต้องครึ่งถังถึงครึ่งถังก็ได้นะครับ เหลือไว้ ปูนครับ คนให้เข้ากัน ถ้าเรามีหลายๆพิมพ์เราก็เท ปูนเยอะๆได้นะครับ เทในกระบะนะครับ ง่ายกว่า ตามด้วยน้ำนะครับ เราอย่าเพิ่งใส่เยอะนะครับ แล้วก็ตามด้วยหินนะครับ ยกเทในพิมพ์ได้เลย ใช้เกียงนะครับ ไล่ฟองอากาศครับ ให้นะให้เป็นเกียงพลาสติกนะครับ หรือว่าถุงมือก็ได้นะครับ แล้วก็ปาดให้เรียบนะครับ ให้พอดีกับแกนกลางเนี่ยที่เป็นรูนะฮะ โอเค เสร็จแล้วครับ วิธีแกะง่ายนะครับ เราก็ยกขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็วางบนแป้นหมุนนะฮะ อันนี้ก็คือซื้อตามร้านเบเกอรี่นะครับ แล้วก็วางไปเลย นี่นะครับ จากนั้นเราก็ค่อยแกะให้ เศษปูนหลุดออกไปนะครับ นะฮะ แล้วก็ดึงขึ้นมาตรงกลางนี้นะครับ ค่อยนะครับ ทีนี้เองครับ หลุดแล้วครับ จากนั้นเราก็ใช้เกียงเซาะตามร่องนะครับ รูตรงกลางนี้เราก็ พลิกด้านครับ แทงตรงกลางนะฮะนี่ครับหลุดแล้วครับ เข้าตามซอกครับ เสร็จแล้วครับ ครับจากนั้นเราก็เอาไปตากได้เลยนะครับงานแห้งแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทาสีกันเลยนะครับ จิ้มจิ้มไปนะครับ ด้านบนก็เหมือนกัน ในในรูนะครับเราก็จิ้มสีลงไปเลยนะครับ แล้วก็แทงเข้าไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเราก็ไปตากให้แห้งนะครับ ก็จบขั้นตอนแล้วครับ